ค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทุกคนค่ะ ค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่สามของการเรียนออนไลน์แล้วนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนค่ะ ครูจะบอกแนวข้อสอบของรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ แนวข้อสอบจะออกในบทที่สี่ค่ะ ก็คือในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะ สิทธิมนุษยชน แล้วก็ในบทที่ห้า ระบอบการเมืองการปกครองค่ะ มีทั้งหมดอยู่ สามสิบเอ็ด ข้อนะคะ นักเรียนไปดูเนื้อหาในเรื่องของสิทธิมนุษยชนมาให้ดีๆนะคะ เป็นกากบาทค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ อ่ะระบอบการเมืองการปกครองเป็นข้อสอบข้อเขียนนะคะ ให้นักเรียนไปดูแบบฝึกหัดนะคะ อ่าในส่วนของข้อเขียนนะคะ ก็จะเน้นไปในเรื่องของอำนาจอธิปไตยนะคะ ในเรื่องของอำนาจอธิปไตยค่ะ อ่าเดี๋ยว ทบทวนนิดหน่อยนะคะ อำนาจอธิปไตยคืออะไร อำนาจอธิปไตยนะคะ คืออำนาจที่ประชาชนเป็นผู้ใช้นะคะ แล้วอำนาจอธิปไตยมีอยู่สามอย่างนะคะ หนึ่ง อำนาจนิติบัญญัตินะคะ สอง อำนาจบริหาร สาม อำนาจตุลาการนะคะ อำนาจนิติบัญญัติเราใช้ผ่านทางรัฐสภาค่ะ รัฐสภาประกอบไปด้วยสสกับสวนะคะ สสมีกี่คน สวมีกี่คน ครูได้สอนไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็อำนาจ บริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรีนะคะ คณะรัฐมนตรีก็ประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีไม่เกิน สามสิบห้า คนนะคะ แล้วก็ อำนาจสุดท้ายก็คืออำนาจตุลาการใช้อำนาจผ่านทางศาลนะคะ ศาลประกอบไปด้วยศาลปกครอง ศาลยุติธรรม ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ศาลทหารนะคะ ไปดูว่าศาลในแต่ละศาลเนี่ยมันมีศาลย่อยลงไปมีศาลอะไรบ้างนะคะ ลองไปดูนะคะในเนื้อหาของระบอบการเมืองการปกครองการใช้อำนาจอธิปไตยค่ะ ค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมา เรียนกันในเนื้อหาของ ฐานะและก็พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ค่ะ รวมไปถึงอิทธิพลของระบอบการเมืองการปกครอง แล้วก็ความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ ปัญหาการเมืองที่มันเกิดขึ้นภายในประเทศด้วยนะคะไปดูหัวข้อแรกกันเลยค่ะ ฐานะและพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นะคะ พระมหากษัตริย์ค่ะ รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยนะคะ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขเนี่ยทรงใช้อำนาจนั้นผ่านทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรี แล้วก็ศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้นะคะ พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเนี่ยจะทรงอยู่เหนือการเมือง แล้วก็ทรงมีพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญก็คือ หนึ่ง ทรงอยู่ในฐานะประมุขของประเทศนะคะ สอง ทรงเป็นกลางทางการเมืองค่ะ สาม ทรงดำรงตำทรงดำรงในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ สี่ ทรงเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย และ ห้า ทรงเป็นศูนย์รวมความสามัคคีของคนในชาตินะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูนะคะ อิทธิพลของระบอบการเมืองการปกครองที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตนะคะ ประชาชนทุกคนอยู่ภายใต้อิทธิพลของระบอบการเมืองการปกครอง ไม่ว่าจะเป็นระบอบเผด็จการหรือระบอบประชาธิปไตย ย่อมส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชน อาจจะดีขึ้นหรือเลวร้ายลงขึ้นอยู่กับกับการนำมาใช้ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมและสังคมของประเทศนั้นๆนะคะ ประชาชนในประเทศที่มีการปกครองในระบอบเผด็จการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพยายามดิ้นรนต่อสู้กับรัฐบาลของตนเองเพื่อเรียกร้องในเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะคะส่งผลให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยถูกตอบโต้จากทางรัฐบาลเผด็จการอย่างรุนแรงค่ะเช่นการทำร้ายร่างกายการกักบริเวณไว้ในบ้านการจับกุมคุมขังให้สูญเสียอิสรภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่าอ่าอย่างเหตุการณ์ใกล้ๆกับบ้านเราก็คือประเทศพม่านะคะนางองซานซูจีซึ่ง ออกมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เพียงแป๊บเดียวนะคะตอนนี้ก็ถูก จับไปอีกแล้วถูกกักขังอีกแล้วนะคะ ค่ะ อ่า อิทธิพลค่ะของระบอบการเมืองการปกครองนะคะก็หนึ่งทำให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจึงมักจะรวมตัวกันเพื่อพยายามกดดันประเทศที่ใช้ระบอบเผด็จการให้ดำเนินการปฏิรูปการเมืองการปกครองนะคะแล้วก็เรียกร้องให้ประเทศเหล่านั้นเนี่ยเคารพในสิทธิเสรีภาพของมนุษย์นะคะแล้วก็ของประชาชนในประเทศให้มากขึ้น โดยใช้วิธีการกดดันในหลากหลากหลายรูปแบบค่ะเช่นการร่วมกันประณามรัฐบาลของประเทศเหล่านั้นในเวทีของโลกเป็นต้นนะคะ ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่เคยถูกตำหนินะคะว่าถูกปกครองด้วยระบอบเผด็จการค่ะ ในเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะซึ่งในปัจจุบันก็ถูกก็ถูกตำหนิไว้ว่าอย่างนั้นเหมือนกันว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบเผด็จการนะคะจากเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะในเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนะคะพฤษภาธมิฬเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะโดยรัฐบาลเนี่ยได้ใช้กำลังในการปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงขับไล่พลเอกสุจินดาคราประยูรเนื่องจากว่าประชาชนเห็นว่าท่านเนี่ยเป็นผู้สืบทอดอำนาจของคณะรักษาความสงบ เรียบร้อยแห่งแห่งชาตินะคะหรือรสช.ซึ่งได้ทำรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุณหวัณเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และเหตุการณ์นี้ก็เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้งเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ก็คือการทำรัฐประหารนะคะยึดอำนาจจากรัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ ค่ะ สองค่ะ ประชาชนเกิด ตระหนักในสิทธิและก็หน้าที่ของตนเองต่อการปกครองนะคะ สาม ทำให้ประชาชนเนี่ยตื่นตัวทางการเมือง มีส่วนร่วมสนับสนุนกิจกรรมทางการเมือง แล้วก็สี่ ทำให้เกิดการแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลนะคะ ทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ห้า ทำให้คนในท้องถิ่นร่วมมือกันปกป้องผลประโยชน์ในท้องถิ่นของตนค่ะ ไปดูสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดที่มันเกิดปัญหาทางการเมืองเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะคะ ก็คือปัจจัยสำคัญนะคะที่เกื้อหนุนให้สถานการณ์ทางการเมืองการปกครองมีความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับประชาชนนะคะ ก็มีหนึ่งความคิดเห็นทางด้านการเมืองของคนไทยที่มันแตกต่างกันค่ะ แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าแนวคิดนะคะ หรือว่าความคิดเห็นที่เห็นไม่ตรงกันนะคะ สอง ความอ่อนแอของ ฝ่ายบริหารค่ะ ความอ่อนแอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารประเทศนะคะ ในเรื่องของการนำนโยบายนะคะ แล้วก็การมีอิทธิพลของคนบางกลุ่มเนาะ พรรคการเมืองมีจำนวนมากเกินไปค่ะ ก็เกิดการแย่งชิงนะคะ แย่งชิงอำนาจ นักการเมืองบางคนอาศัยอำนาจทางการเมืองเพื่อหาผลประโยชน์ให้กับตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงบประมาณหรือในเรื่องการใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เกิดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันค่ะ อยู่ในวงกว้างเลยนะคะ อ่า ก็เพราะว่าคุณธรรมของคุณธรรมจริยธรรมของนักการเมืองเนี่ย ได้บัญญัติไว้นะคะของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไว้อย่างชัดเจนเพื่อต้องการให้การเมืองมีความโปร่งใส นักการเมืองมีคุณธรรมจริยธรรมเช่นจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานที่ชัดเจนค่ะโดยมีกลไกและระบบในการดำเนินงานตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีการกำหนดขั้นตอนการลงโทษตามความรุนแรงแห่งการละเมิดรวมไปถึงการฝ่าฝืนทางจริยธรรมของนักการเมืองนะคะอาจจะนำไปสู่การถอดถอนออกจากตำแหน่งได้นะคะซึ่งหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติค่ะจะทำหน้าที่ในการกำกับดูแลคุณธรรมจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะเพื่อให้นักการเมืองเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศและก็ประชาชนเป็นสำคัญไม่อาศัยอำนาจทางการเมืองในการหาผลประโยชน์ให้กับตนเองและก็พวกพ้องนะคะ ต่อไปค่ะ การดำเนินนโยบายในด้านของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของประเทศไทยนะคะก็คือการเป็นสมาชิกองค์กรความร่วมมือต่างๆระหว่างประเทศนะคะก็ประกอบไปด้วยองค์การสหประชาชาติค่ะองค์การสหประชาชาติหรือ United Nations นะคะเรียกย่อๆว่า ยู เอ็น นะคะได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาค่ะ พศ สองพัน สี่ร้อยแปดสิบแปด นะคะ หลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงนะคะ วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งก็คือ หนึ่ง เพื่อรักษาสันติภาพ ความมั่นคง และพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยอยู่บนพื้นฐานของหลักสิทธิมนุษยชน และความเท่าเทียมกันของมนุษย์ สอง ส่งเสริมประชาธิปไตยค่ะ สิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค บนพื้นฐานของหลักความยุติธรรม และก็กฎหมายระหว่างประเทศ สาม อนุรักษ์และบูรณะสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมนะคะ ประเทศไทยได้เข้าเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติเป็นลำดับที่ ห้าสิบห้า ค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยประเทศไทยได้ให้ความร่วมมือกับสหประชาชาติในด้านต่างๆ ก็คือในเรื่องของการส่งเสริมสันติภาพ และก็ความรักษาความมั่นคงระหว่างประเทศนะคะ ความร่วมมือทางด้านสังคมก็คือร่วมกันแก้ไขปัญหาความยากจนค่ะ การค้ามนุษย์ ยาเสพติดการฟอกเงิน การแพร่ระบาดของโรคเอดส์นะคะ พูดถึงการค้ามนุษย์นะคะ ในปัจจุบัน อ่า ใน ในปัจจุบันเนี้ย เริ่มมีกระแสในเรื่องของการค้ามนุษย์ออกมานะคะ ใน ใน จังหวัดในภาคใต้นะคะ นักเรียนลองไปติดตามดูได้นะคะ ในเรื่องของการค้ามนุษย์ แล้วก็ประเทศไทยให้ความร่วมมือในด้านของสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งรัฐบาลไทยถือเป็นนโยบายสำคัญเนาะ ที่ร่วมกับสหประชาชาตินะคะ เช่นการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ การยกเลิกการใช้สารเคมีที่ไปทำลายชั้นบรรยากาศของโลกนะคะ ต่อไปค่ะ องค์การ สมาคมนะคะ ประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือเราคุ้นเคยกันในในชื่อว่าอาเซียนนะคะ อาเซียนโดย การก่อตั้งครั้งแรกในพศสองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ สมาชิกเริ่มแรก ห้า ประเทศก็มีไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์เป็นผู้เริ่มก่อตั้งนะคะ วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งก็คือ หนึ่ง ส่งเสริมเสถียรภาพ สันติภาพ และความมั่นคงภายในภูมิภาคค่ะ สอง เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศนอกภูมิภาค สาม เพื่อเร่งรัดความเติบโตทางเศรษฐกิจ ความก้าวหน้าทางสังคม และก็วัฒนธรรมของภูมิภาค สี่ ส่งเสริมในเรื่องของความร่วมมือในทางวิชาการค่ะ ทั้งการอบรม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และก็การวิจัยนะคะ ต่อไปค่ะ เขตการค้าเสรีอาเซียนนะคะ หรือ อาฟตา นะคะ อาฟตา เป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจของประเทศในกลุ่มอาเซียนค่ะ ซึ่งเป็นความคิดริเริ่มของนายอนันต์ปัญญารชุนนะคะ นายกรัฐมนตรีของไทยในขณะนั้น ที่เสนอต่อที่ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนณประเทศสิงคโปร์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งก็คือส่งเสริมการค้าในอาเซียนให้ขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ลดภาษีแล้วก็อุปสรรคข้อกีดขวางทางการค้าเพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติค่ะ เพิ่มขีดความสามารถในการต่อรองทางการค้าโลก เป็นเวทีแสดงความคิดเห็นหากถูกเอารัดเอาเปรียบทางการค้าจากประเทศอื่นนะคะ ต่อไปค่ะ ความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกนะคะ หรือว่า เอเปก นะคะ เอเปก ก่อตั้งขึ้นเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ ตามข้อเสนอของนายป๊อปฮอกนะคะ อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศออสเตรเลีย ปัจจุบันมีสมาชิก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจนะคะ เอเปก มีวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งก็คือส่งเสริมและพัฒนาระบบการค้าค่ะ เพื่อขยายตัวทางเศรษฐกิจของภูมิภาคและก็ของโลกนะคะ รวมไปถึงเวทีสำหรับให้สมาชิกปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นทางด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมให้การค้าการลงทุนเป็นไปอย่างเสรี แล้วก็ลดอุปสรรคและอำนวยความสะดวกทางการค้าและบริการระหว่างประเทศสมาชิกนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ องค์กร องค์การการค้าโลกนะคะ องค์การการค้าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที โอ World Trade Organization นะคะ เป็นองค์การระหว่างประเทศที่จัดตั้งขึ้นตามข้อตกลงทั่วไปด้วยภาษีศุลกากร แล้วก็การค้าหรือว่า แกต นะคะ โดยได้รับการจัดตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ ประเทศไทยก็มีสถานะเป็นสมาชิกร่วมก่อตั้งด้วยนะคะ วัตถุประสงค์ของ ดับเบิลยู ที โอ ค่ะ ก็คือส่งเสริมให้การค้าระหว่างประเทศเนี่ยเป็นไปด้วยเสรีมากขึ้น แล้วก็ส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าที่เป็นไป อ่า ที่เป็นธรรมนะคะ ไม่เลือกปฏิบัติ กำกับดูแลการดำเนินงานของประเทศสมาชิกให้เป็นไปตามข้อตกลงขององค์การการค้าโลก แล้วก็ยุติข้อพิพาทที่อาจจะมีเกิดที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างประเทศสมาชิกนะคะ เป็นเวทีเจรจาการค้าของประเทศสมาชิกค่ะ แล้วก็ติดตามตรวจสอบนโยบายทางการค้าของประเทศสมาชิกอย่างสม่ำเสมอค่ะ ค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ ครูขอฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำในบทที่ห้าด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนเรียนออนไซต์นักเรียนสามารถนำมาส่งให้ได้ให้คุณครูได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะ เพิ่มเป็นคะแนนเก็บให้นักเรียนนะคะ ค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเราเจอกันในชั่วโมงต่อไปค่ะ รอลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นออนไซต์หรือออนไลน์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ